ข้อเสนอดีมากใช่ไหมล่ะ ได้ฆ่าคนก่อนจากโลกนี้ไป นายก็จะเป็นอิสระ
ที่นายต้องการคือสมองฉันเหรอ
สมองคังซองฮาเสพติดการฆ่า เมื่อรู้ว่าตัวเองฆ่าคนไม่ได้อีกแล้วก็จะรู้สึกสิ้นหวัง การฆ่าครั้งสุดท้ายของเขาก็คือการฆ่าตัวตาย
ด็อกเตอร์ครับ เขาฆ่าตัวตายอย่างที่คุณบอกจริง ๆ ด้วย
ถ้ารู้จักสมองเราก็ทำนายอนาคตได้
ลักษณะสมอง สมองพิเศษมาก ชื่อชินฮารู อาชีพนักประสาทวิทยาสังกัดเบรนฮับ ด็อกเตอร์ชิน ใครให้ชันสูตรศพตามใจชอบ
สมองของคังซองฮาเป็นสมบัติล้ำค่าครับ ผมเป็นคนเจอมัน
ถ้ายังแก้ตัวแบบนี้อีก ฉันคงปกป้องนายไม่ได้แล้ว
เขาพูดอยู่เสมอว่าอยากตายขณะเล่นกีตาร์ สุดท้ายฉันก็ฆ่าเขา ฉันเป็นฆาตกรฆ่าคน
ภรรยาคิมแจวอนไม่ใช่คนร้ายครับ
มีหลักฐานอะไรเหรอว่าคุณอินยองไม่ใช่คนร้าย
เหตุผลคือคุณจองอินยองป่วยเป็นโรคเวอร์นิเกคาสคอฟซินโดรมครับ
แต่ทำไมผมรู้สึกเหมือนด็อกเตอร์ต่างหากแล้วที่สร้างเรื่อง
ถ้างั้นคุณเชื่อว่ามีคนอื่นที่เปิดใช้งานกำไลข้อมือความถี่สูงของคุณคิมแจวอนเหรอคะ
อะไรเนี่ย คุณมาอยู่นี่ได้ยังไง
ยินดีด้วย ผมมาเป็นที่ปรึกษาของทีม ถือเป็นความร่วมมือประเภทหนึ่ง
ร่วมมือเหรอ คุณกับผมเนี่ยนะ
แม็กความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง